นะฮะท่านผู้ชมฮะเจอลูกค้าแล้วครับ เอาละ เจอลูกค้าเจอลูกค้าแล้วเนี่ยลูกค้ามาซื้อของน่ะเห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ลูกค้าเนี่ย สี่ขาด้วยเลยแหละ นะ อืม โอ้โหเอาพี่เหลนพี่เหลน พี่เหลนขึ้นร้านแล้ว นี่นี่นี่จริง เอาละฮะท่านผู้ชม อืมน่าจะขายดีนะ เลือกได้ยังเองอ่ะ เลือกได้ยัง ยังไม่ได้ใช่ไหม อืม ท่านผู้ชมก็มีแขกมาครับมาเลือกผลไม้แล้วเลือกผักมา เฮ้ย อืม เชื่องมากเลยนะ เชื่องมากเลยจิ้งเหลนตัวนี้ เอ้ย โอ้โห
ลงไฟเสร็จทีนี้ผมมาซื้อ ซื้อไอ้โทรทัศน์